ทำทุกอย่างจากบ้านนอกทำในรูปแบบดั้งเดิมทำในแบบวิถีชีวิตแต่เราสามารถขยายเป็นระบบอุตสาหกรรมเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจมันมั่นคง กาละแม ตัวนี้นะครับของคุณแม่ดั้งเดิมคุณแม่ทำมาประมาณสัก30กว่าปีแล้วนะครับไม่ได้จดทะเบียนโอท็อปไม่ได้อะไรทำขายในหมู่บ้านนี่แหละครับก็คือที่แห่งนี้แหละครับของอำเภอคีรีรัฐนิคมตำบลบ้านยางนะครับพอเริ่มเข้ามาปุ๊บก็ดูลู่ทางต่างๆนานาที่จะพัฒนาตัวสูตรขนมก่อนสูตรขนมดั้งเดิมเราไม่มีการชั่งตวงวัดก็เลยเราเริ่มมาเก็บข้อมูลว่าทำสูตรไหนถึงจะอร่อยก็เริ่มเก็บข้อมูลตัวนี้แล้วก็พัฒนาเป็นตัวปัจจุบันนี้ผมเรียกสูตรนี้ว่าสูตรศรีวิชัยเพราะว่ามันทำจากข้าวเหนียวเม็ดซึ่งสมัยโบราณมันกระบวนการผลิตแป้งอ่ะมันยากเพราะฉะนั้นเขาจะเอาข้าวเหนียวเม็ดเนี่ยครับ มาต้มกับน้ำกะทิแล้วก็กวนผสมกับน้ำตาลน้ำตาลเป็นน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าวขึ้นอยู่กับที่เราจะหาได้ ก็เลยกลายเป็นสูตรดั้งเดิม มันจะแตกต่างเรื่องของตัวเนื้อสัมผัสตัว texture ข้างในที่ เขาเรียกว่าอะไรมันจะกินแล้วมันจะมีกรุบๆอยู่ด้านในของตัวข้าวเหนียวเม็ดที่มันละลายไม่หมดนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับสูตรแป้งสูตรแป้งจะเป็นนิ่มมันจะนิ่มแล้วก็เขาเรียกหนืดๆแต่สูตรเนี้ยสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันมี texture มันก็จะชอบไปเลยสังเกตง่ายๆครับกลิ่นมันจะหอมหอมหอมฟืนหอมไหม้ครับเพราะฉะนั้นมันจะแบบคล้ายๆคาราเมล สำหรับโครงการ NEC นะครับเขาเป็นโครงการพัฒนาผู้ประกอบการใหม่เนาะของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในตอนนั้นผมก็ได้เข้าไปแล้วก็เรียนรู้เรื่องของอันดับแรกเลยคือเรื่องของแผนธุรกิจ ทางคณะวิทยากรก็นำเสนอเรื่องของแผนธุรกิจเป็นอันดับแรกทำให้เรารู้ว่าลูกค้าเป้าหมายของเราคือใครมาจัดกรอบแนวความคิดว่าถ้าเราจะขายลูกค้ากลุ่มนี้ให้ยึดลูกค้าหรือเขาเรียกว่าตลาดเป็นหลักเนาะ NEC คือแบบมันกลายเป็นคนรุ่นเดียวไปรวมกันของผมมันประมาณสัก30คนได้ก็ค่อนข้างเยอะก็กลายเป็นกลุ่มเพื่อนซึ่งคบกันมาอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ช่วยกันเขาเรียกว่า พากันไปครับ ถ้าเราจะต่อยอดกาละแมเนี่ยให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เราจะทำยังไง ก็เลยมองว่ามันเข้ากับช็อกโกแลตไหมเพราะว่าเราเคยกินผลไม้เคลือบช็อกโกแลตที่เป็นฟองดูอะครับตอนนี้ก็คือเริ่มทำออกมาเป็นแบบนี้ก่อนเป็นตัวเคลือบช็อกโกแลตนะครับซึ่งมันก็จะมีหลายๆหน้าตานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เอาไว้สำหรับแต่งหน้าหรือทำการตลาดต่อไปซึ่งตลาดกลุ่มนี้ครับผมมองว่าเป็นกลุ่มเรื่องของร้านกาแฟหรือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มมหาวิทยาลัยกลุ่มโรงเรียนแล้วก็พวก modern trade เพราะว่าตอนนี้มันยืดอายุได้มากกว่าเดิม ทำทุกอย่างจากบ้านนอกทำในรูปแบบดั้งเดิมทำในแบบวิถีชีวิตแต่เราสามารถขยายเป็นระบบอุตสาหกรรมควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจมันมั่นคงนะครับและก็สามารถต่อยอดให้คนในชุมชนนะครับมีรายได้ สำหรับทุกท่านที่อยากติดต่อเพื่อที่จะพูดคุยนะครับเน้นพูดคุยก่อนก็ได้ครับหรือว่าอยากมาเที่ยวในอนาคตนี้นะครับเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับกาละแมคีรีรัตน์นิคมส่วน LINE ผมเปิดเป็น LINE แอดนะครับชื่อว่า @lamarefood นะครับ